ยังไงก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ฮูทีหลังแล้วกันนะโอเคนะเฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวอะไรวะโอ้ยโอ้โห
ว้าย โอ้ไม่
ประตูหลุดไปเลย
พระเจ้า
เฮ้ยมัมมี่เป็นอะไรหรือเปล่าบาดเจ็บตรงไหนมา
โอ้ ประตูหลุดเลย
อะไรตรงนั้นอะ เอ้ยโอ้ยแกจะวิ่งชนฉันแบบนี้ไม่ได้นั่นสิ
เอ้ย
อะไรอะ
ผู้หญิงคนนั้นเขาถือมีดที่เธอถืออยู่ในมือ
ฮะ อ๋อมีดในมือเออเออเดี๋ยว
อะ
เราแจ้งตำรวจก่อนดีไหมอ่ะ
เอ้ยเดี๋ยวอะไรอะทำไมท่าทางมันดูโลกๆเฮ้ยมันวิ่งไปแล้วโอ้ยไว้ได้มือถือหล่นเฮ้ยเออเฮ้ยแกทำอะไรเออชายคนนั้นโอ้โหเลือดท่วมตัวเลยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกแกแทงเขาเหรอเฮ้ยแกจะหนีไปไหนวะเฮ้ย
เฮ้ย โยพวกแกทำอะไรอ่ะ แกทำอะไรอ่ะ
เราไม่รู้
เฮ้ยกลับมานานกลับมานี่นาย นางบ้าไอ้
แกจะหนีไปไหน
จะหนีไปไหนจะขึ้นรถเหรอฉันไม่ให้แกขึ้นรถหรอกไปไหน
เอ้ยเอ้ย
อยู่เฉยๆเลย
เฮ้ยมันถือมีดแกระวังแกออกมาก่อน
เฮ้ยใช่ใช่ใช่มันมีมีดนี่หว่า เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะแทงฉันเอา
เฮ้ย
ปืนหรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ย
มีเรื่อง
แกออกมาก่อนมันมีมีดมันมีมีดแกออกไปอยู่ตรงอื่นก่อน
ให้ตายคุณเจ้าหน้าที่ช่วยด้วยคุณเจ้าหน้าที่ให้ตายซิไมกี้ฉันขอโทษนะที่ เออ ไม่ได้ช่วยนายอะ แบบฉันไม่รู้จะช่วยแกยังไงอ่ะ ฉัน เข้าใจนะที่แกมองหน้าฉันแล้วแกพยายามจะพูดอะไรสักอย่างแต่แกพูดไม่ออกอ่ะ แค่ให้ตายสภาพสภาพแบบนั้นใครมันจะไปช่วยได้ฉันฉัน โย่ฉันก็เป็นแค่เด็กแก๊งธรรมดาธรรมดาฉันไม่ใช่ แบบว่า doctor man จะไปช่วยนายได้ไงอ่ะ แบบสภาพแกดูเละมากเลยตอนที่ฉันเจอแก อ้าที่จอดรถแคบเป็นบ้าเลย โอ้โอ้ย
เฮ้ย อะไรวะ
อ้าย
เฮ้ยคุณผู้ชายลงมาคุยกันหน่อยดิลงมาคุยกันหน่อยไป
อ้าย
ไปขึ้นรถ เมสันไปช่วยเขาหน่อยเมสันไปช่วยเขาหน่อย
จะขึ้นรถใช่ไหม
อืม ขึ้นรถ
Alright
ขึ้นรถฉันน่ะ
<laughs> โอเคโอเค alright alright นึกว่าจะรู้ทัน
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่า
ไม่ใช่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 
โอ้ อ๋อทำไมมัน โอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเคโอเคโอเคเข้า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 
ลงมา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 หมอบหมอบหมอบ
โว้โว้โว้ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
หมอบลงไป
Alright man alright ตายสิว่าไม่มีใครอยู่กันหรือไงอ่ะ ใครมันบ้าลำโพงบล็อกมาวางไว้นี่วะ เกิดอะไรขึ้นกับโรงเรือนวะเนี่ย ไม่ได้อยู่แค่วันเดียวเอง
What?
Hey, the way some my man.
What the fuck? ทำไมทำไมแกพวกหัวนั่นน่ะพวก What's up bro?
อ่าปวดปวดหัวนิดหน่อยอะพวก
อ่า
พอดีว่าว่าใช่วันสองวันก่อนมีเรื่องนิดหน่อยอะนะอ่า
shit เมื่อวานฉันเจออัลเบิร์ตนะ เมื่อคืนสิไม่ใช่เมื่อวานเมื่อคืน
โอ้โหอ่าแล้ว
เขาถามหานายอยู่
อ่าถามหาฉันเหรอเขาถามหาฉันทำไมอ่ะ
เขาบอกว่าวันนี้หมายถึงเมื่อวานนะ ฉันได้เจอนายห้รือเปล่า
โอ
ฉันก็บอกตรงๆว่าฉันไม่ได้เจออัลเบิร์ตก็บอกว่าเมื่อวานซืนเห็นแกท่าทีไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็เลยมาแสดงความเป็นห่วงอะนะอัลเบิร์ต
อ๋อ อ๋อใช่เออใช่เมื่อวันซืนฉันเออไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะนะอ่าปวดหัวจะต้องเอาผ้ามาพันเลยอะใช่
ไว้นะ
อ่า
อาบน้ำแต่งตัวพวก
อ่าใช่เออฉันไปนอนนอกเมืองมานะเพิ่งขับรถเข้าเข้ามา
ได้เลยพวกอาบน้ำแต่งตัว take it easy bro
อ่าเกิดอะไรขึ้นกับโรงเรือนเรา
รัฐบาลเขาออกมาตรการใหม่อะนะว่าใครแอบปลูกจะโดนยึดไอ้เวร
อ๋อ
มันก็เลยเป็นอย่างที่เห็น
ให้ตายซิสารลงทุนไม่ต้องเยอะ
เอาน่าไม่เป็นไรพวกอ่าเฉียดอ้อฉันจะบอกข่าวดีว่าวันนี้สโมกี้ตีตั๋วกลับมาสามทุ่มนะพวก
โอ้เอ้ย โอ้นั่นดีจังเลย
ประมาณสามทุ่มสี่ทุ่มเดี๋ยวก็จะเจอหมอนั่นแล้ว
อ่า อ่าไปอาบน้ำแต่งตัวก่อนดีกว่าอ่า
ได้เลยแล้วก็เมื่อกี้มีไอ้พวกฉันจะเรียกมันว่าอะไรถ้าเรียกว่าแจ็คมันจะเป็นคำเหยียดป่าวว่าเบล
อ่า อ่าใช่เออไอ้พวกนั้นไม่ชอบไปเรียกว่าแจ็คนะหรือไม่ก็ชิงอ่ะใช่
ไอ้พวกหนุ่มผิวเหลืองแล้วกันจากแดนมังกรมาขอซื้อของขวัญเราเล็กๆน้อยๆอะนะ
อ๋อ damn
นั่นแหละนั่นแหละก็เดี๋ยวเอาไปให้มันอย่างน้อยมันก็มาติดต่อเราก็โอเคไม่มีปัญหาอะไร
alright ได้ถ้ามันไม่ได้มันมีปัญหาอะไรกับเรานะให้ตายสิ
โอเคพวก ประมาณสักสามทุ่มเดี๋ยวนัดเวลาอีกที่หนึ่งเวลาอีกทีหนึ่ง
alright man
โอเคอาบน้ำแต่งตัวเบล
โอ้ยปวดหัวเป็นบ้าเลยโอเคซัดยาแก้ปวดซะแล้วมั้งเนี่ย
อ่ะ
ใช่บิลบิลตื่นแล้วอ่ะ
บิวตื่นพอดี
อ่าจะเรียกว่าตื่นแล้วก็ไม่เชิงนะให้เซตพอดี
Yo, what's up, boys?
ว่า
Yo, what's up, Bill?
เอ้ยเฮ้ย
Billy
The hell is this man แกเป็นใครวะเนี่ย
อ้าวยังไม่รู้จักกันเหรอ
ฉันริก กี้นะริกกี้ริกกี้ทิโอดอร์อะ
อ๋อ
ฉันเพื่อนสโม้กี้
ริกกี
จะไปทำเกาะ
ที่เขาบอกให้ฉัน
เก
ตอนไหนอะเลนซี่
มารับ้งานไว้ที่นี่นะนะเขาบอกให้ฉันมา
อ๋อ
ไปแม่ไปด้วยกันแม่
ทำงานกับบาราดเลยอ่ะ
คิดอยู่ว่าอยากทำอ่ะ
มีอยู่ทำติดตัว
ฉันไม่เคยทำเลยนะเว้ย
ลองไปทำแม่
โอเคนายไปหา
ฉันมีของ
อ่
หมอหน่อย
อยู่ลองไปทำดู
า
ไหมอะ
อ๋อเรื่องแค่แต่
ดีนะพาเจ้าลิกกี้ไปหัดทำด้วย
ไม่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 ต้องก็ดีอะฉัน
หยุด
เพิ่งกินยาแก้เอ่อกินยาแก้ปวดไปอะนะแต่
มีรถสี่เหรอ
โอ้
มันยังไม่ออกฤทธิ์อ่ะ
ฉันต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าด้วยหรือเปล่าอ่ะ
อ่า
โอ้พักผ่อนก่อนนะ
ใช่พอดีเมื่อวันสองวันก่อนฉันไปมีเรื่องมาแบบว่าอุบัติเหตุใช่
Damn
อ่าหัวก็เลยกระแทกหนักไปหน่อยอ่ะ
โว้ดีไม่เป็นไรมากนะพวก
อ่าใช่ก็เอ่อจะเรียกว่าไม่เป็นไรมากก็ไม่เชิงอ่ะเมื่อวานฉันเอ่อขับรถไม่ไหวนะฉันก็เลยต้องนอนพักอ่ะ นอนพักใน
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นไงบ้าง
รถตัวเองนั่นแหละ อ้าวไงเซตอ่ะไม่ได้
เป็นไงบ้างเนี่ย
อ้าย ปวดหัว
นี่นายเมามาเหรอ
อ๋อไม่ได้เมาไม่ได้แบบว่าปวดหัวเมาแบบนั้นแบบว่าปวดหัวแบบหัวกระแทกมา
นี่ what
ใช่
อะไร
เอ่อเออก็ เออไปมีอุบัติเหตุมาเล็กน้อยอ่ะใช่เออ
อืม
ใช่แถวแถวเอ่อแถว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 ไววูดอ่ะใช่
เหรอ
อ๋อ ก็เอ่อจะเรียกว่าไงอ่ะเออ เออมึนหัวมึนหัวหมดเลยแต่นั่นแหละเอ่อ ผมได้เอ่อจำไม่ใครนะเจ้าหน้าที่ลิงตันได้มา
อืม
ใช่เอ่อเขามาตรวจเช็คผมดูแบบว่าเอ่อ หัวผมกระแทกแรงหรือเปล่าหรือว่าผมขับรถแล้วเบรกกระทันหันนะนะ ผมมันเลยไปฟาดกับพวงมาลัยเข้าอะ
อืม
ใช่
นั่นไปดีเลย
อ่า ใช่แต่มันปวดมากเลยเมื่อวานผมก็เลยเลยต้องนอนพักอยู่แถวนั้นนะแบบว่าขับรถเองก็ไม่ไหวอ่ะ และอีกอย่างหนึงนะแต่
แล้ว
จะถ้าจะให้
ขึ้นหรือยัง
ถ้าจะให้เรียกแท็กซี่ก็คงไม่น่าดีอ่ะ มันเปลืองตังค์อ่ะ รถก็จอดข้างๆแท้ๆ ก็เลยนอนในรถลอยไปสักเอ่อเอ่อ ก็ดีขึ้นแล้วสิ
แล้วดีขึ้นหรือยัง
ใช่ใช่แต่ดีขึ้นแล้ว
โอเคดีแล้ว
แต่ยังมึนๆเล็กน้อยผมเพิ่งกินยาแก้ปวดไปรอยามันออกฤทธิ์นะนะ
พักผ่อนเยอะๆบ้างนะนายเนี่ย
อ๋อ ก็นอนทั้งวันเลยอะ อ๋อ
อืม
นอนแล้วว่ามันปวดจะต้องเอาผ้ามารัดหัว
ฉันน่าจะ ผ้ารัดหัว
ใช่ไม่ให้มันปวดอะ
แกปวดที่เป็นเพราะหมวกที่รัดอยู่หรือเปล่า
เออไม่อะ รู้อะไรมาผมเพิ่งมาถึงเอ่อบ้านแล้วเมื่อสักครู่นี้เองมาเจอเดอะเวนเอ่อมันยังถามเลยแกเอาผ้ามาพันหัวทำไมอะ
อ้าวเหรอ
ใช่ อ่ามันปวดมากอะนะผมก็เลยต้องถอดเสื้อออกมันมันร้อนอ่ะ
อืม
ใช่มีส
โอเค
โอ้โหโหขับมาแล้ว อ่า
ได้บิล
เอ้ย welcome back man.
จับเข้าป่าใช่หรือเปล่า
ว่า
จับชัดเข้าป่า
พวกนั้นเขาได้จับนายเข้าป่าหรือเปล่าสโมกกี้ที่ไมอามี่ แปลว่าพวกคนฟลอริดาเขายิ่งเป็นบ้ากันอยู่นะ
แต่ฉันชินแล้วนะที่นั่นแบบว่า ถ้ามีแต่เพื่อนที่แบบว่า เต็มแล้วมาเห็นฉันทุกวันนี้เวลาจะเป็นยังไงฉันก็ติดมาจากที่นั่นแล้วเว้ย
ตายซิ
สูงอายุถือคออันด้วยอ่ะที่ว่าทออ่ะ
โอ้โหไอ้มันเป็นข่าวแล้วนะเว้ยพวกดังไปทั่วไมอามี่เลย
ใช่แล้วข่าวนั้นดังมากเลย
อะไรที่ฉันต้องรู้ไว้เนี่ยไม่ให้ฉันไปติดมือถือแล้วเว้ยอะไร
ไมกี้เสียแล้วสโมกกี้
ตอนนี้ศพไมกี้อยู่ที่โรงพยาบาลเราอาจจะต้องไปรับมาเพื่อ
แล้วไรฝังเขายังถูก
หรืออะไรให้มันเสร็จเรียบร้อย
ป่ะ พวกมันรอนานแล้ว
ได้ที่ไหนวะ
ตามฉันมาพวก
เอาเออว่ะลืมไป
Wow, what the fuck, man?
เป็นไงล่ะวันนี้จะเอาอะไรไม่ให้ดูอะพวก
รอบนี้เป็น ผงวิเศษสีฟ้าลูกพี่
What the hell?
อ๋อเนี่ยสีฟ้าอีกวะเนี่ย
ใช่ใช่ลูกพี่มีแล้ว แน่นอนลูกพี่
ใช่สมคำล่ำลือ
เก็บอาการหน่อยเว้ยลิ
Hold on hold on เอางี้ brother Junior วันนี้ฉันมีคน test ยาคนใหม่นะ ชื่อว่าริกกี้ มอนี่ ถึงอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วง
ถามมาเลยว่าขาเสพโซโย
แต่ความจริงความจริงขาเซมันต้องเป็นฉันนะแต่พอดีฉันเพิ่งขายไข้หวัดใหญ่มาก็เลยไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวเข้าโรงพยาบาลอีกรอบ
เรื่องราคาไว้ทีหลังแล้วกันเดี๋ยวให้ริกกี้มันลองก่อนแล้วกันถ้าดีจริงพันห้าก็ไม่เสียหายพวก
เอาละลูกพี่
ไม่มีผลข้างเคียงชัวร์นะจูเนียร์
ชัวร์ลูกพี่ไม่มีผล
What the fuck are you doing, man?
ฉันมีอะไรโชว์ฉันมีอะไรโชว์ให้ดูด้วยเว้ย
ยูไอ test
What the fuck?
มงเป็นไงผมจะเด้งออกมาด้วย
อย่าบอกนะว่าแล้วพิงโคแก test หรือเปล่าพวก
แกตัดผมใหม่อีกแล้ว ไล่ทุยแกแกไม่เป็นแบบว่า Rather Buster แล้ว
ตอนฉันป่วยอยู่โรงพยาบาลฉันนอนยาฉันคุยกันมันขึ้นมาบนหัว
What the fuck?
มันมันมีมันใส่เข็มให้แล้วลูกพี่ฉีดได้เลย
ใช่
เวนเฮ้ยเก็บเก็บอาการหน่อยลิก
อีกนิดจะได้แล้วเว้ยเก็บอาการหน่อย
ดูสีหน้าไอ้หมอนั่นสิเวน
แทงให้ถูกนะเว้ย
เรื่องแทงอะไรเข้าเส้นเลือดให้มันเซียนอยู่แล้วลิกกี้ไม่ต้องกลัวหรอก
ระวัง
มือสั่นเป็นเจ้าเข้ามันยังแทงโดนเลย
เห็นไอ้หมอนั่นมา
ยอดเลย
ใช่
ฉันกลัวมันจะแทงเข้าตาตัวเองอะดิ
ไม่ฉันเป็นห่วงหลังจากนี้มากกว่า
How do you feel bro?
ลองเทสอะ
แค่ลองนะเว้ยลิก Good.
Is that good stuff, man? Come on, say it.
โว้วโว้วโว้วน่าจะดีจริงนะ
Come on, man. She gonna drunk.
คอตกเลยอะ
โอ้
What do you feel bro?
รู้สึกยังไงบ้าง
เป็นไง
โอ้ย
จะเดินไปถูกทางเลย
โอ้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 
เวนเอ้ย
เวนเอ้ย
อาเจจับตัวลิกกี้หน่อยพวก
Oh, come on, man. She gonna really drunk. You know what I'm saying?
Is that good ลูกพี่
Come on, man.
Get the fucking high bro.
เอ้ยโยมาแม่กำลังจะมีรถเข้ามานะ เป็นรถเฮนเล่ไม่ต้องตกใจอ่ะ
โอเค
What the
ถ้าแกไม่บอกว่าเป็นรถเฮนรี่
fuck
สาบานได้เลยอ่ะ
ใช่ฉันรู้แล้วดีแค่
จะได้ ชิมสมิงด
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นพวกเฮ้ยนั่นปืนอะไรอ่ะสวยเป็นบ้าเลย
ำสมิงดำของฉันนะพวก
ว้าวแมน
มันมีกระบอกเดียวอะถ้าฉันมีอีกบอกให้จะแบ่งแก
ไอ้ผู้หญิงคนนั้นมันไปหยิบอะไรหลังรถบ่อยจังวะ
โอ้ อ่าไอ้ผู้หญิงคนนั้นใช่ไหมผู้หญิงคนนั้นมันเป็นอ่าฉันเรียกว่าไงเป็นเบ้ของไอ้พวกนั้นอ่ะ
นั่นไงมัน
มันเดินไปหยิบของใช่ไหม
ใช่แม่นั่นเดินไปหยิบ
อะไรแปลกๆใช่ไหม
ไม่ไม่แม่นั่นเดินไปหยิบยา
ฉันว่านายเหยียบมาทางซ้ายหน่อย ฉันไม่อยากให้เขาทางปืนฉันน่ะเดี๋ยวมันลั่นน่ะ
Alright my man.
เคยเห็นไหมมันโผล่
ไม่เห็นเหรอ
อ่า
ปาดฝุ่นกันหน่อยดิแกขาวกันหมดเลยอ่ะ
What the fuck
ฉันก็เห็นแกขาวเหมือนกันนะเพื่อน
แกขาวกว่าเพื่อนไอ้เว้ย
ฉันไม่เห็นใครขาวสักนั้นอ่ะ พวกเรามันก็เป็นแค่ไอ้มืดแต่พวกโย่
แกดูผิวซีดแปลกๆอ่ะ เอาไปไหนแล้ววะ
ว่าเรายืนกระจายกันดีกว่าแกจำไว้นะลิตเติ้ลบีเวลาเจรจาหรืออะไรสักอย่างอ่ะแกต้องยืนรอบนอกอ่ะ
นาย
Alright my man.
อะไรมันใกล้เสร็จหรือยังวะเนี่ย
อ่ายังเลย
เดี๋ยวตำรวจก็มาหรอกไอ้เวร
ใช่ฉันไม่อยากเจอตำรวจแก่บ้านั่นนะ
มันดูโรคจิตจังวะ มันลวงกระจูเนี่ย
อ่าจะรู้อะไรใช่ไหมฉัน
เฮ้ย
เสียงอะไรวะ
เสียงคนขับรถชนอ่ะอย่างเงี้ย
แบบนี้ไม่เข้าท่าแล้ว
It's no good my man better check it out.
ฉันพกแบบแกแล้วแต่ทำไมของฉันมันโผล่ยาวจังวะพวก
ก็ปืนแกยาวนี่หว่าดีเคให้ตายสิ อ่าสอนไว้ในเสื้อก่อนอ่ะ โอ้ยทางชันเป็นบ้าเลย ปวดเท้าเดินทางแบบเนี้ย มอเตอร์ไซค์อ่ะ คิดว่าไปเดินเล่นแล้วกันนะนากัสเราไม่ต้องทำตัวแบบว่า ให้ผิดสังเกตนะ แดดยามเย็นเนี่ยร้อนจังเลย ใช่ไหม
ใช่ร้อนเป็นบ้าเลย
ฉันว่าไม่มีอะไรอ่ะ ข้างบนท้องฟ้ามีเฮลิคอปเตอร์ด้วยเหรอ ดีนะที่เราไม่ได้ดีลกันในที่โล่งอ่ะ ดีลกันในอาคารอ่ะไม่งั้นไอ้
ต้องผิดสังเกตหน้า
ใช่ ใช่ไม่มีอะไรอ่าดีเค ถ้าเรากลับลงไปกันเลยดีกว่าอ่า ไม่ไม่มีใครอ่ะ
นั่นไงแกไม่เห็นคนถูรถตรงนั้นไงวะ
แกเห็นใครถูรถว่าแกบ้าหรือเปล่าดีเคฉันไม่เห็นใคร
ฉันก็
นั่นไง
What the fuck ฉันไม่เห็นอะไรเลย มันถูรถอยู่โอ้ฉันเห็นแล้วฉันเห็นแล้วไอ้ตายสิฉันสายตาสั้นน่ะไว้เลย
ใช่
เอามายืนถูรถอะไรเขาดีวะ
อ่ากลับลงไปก่อนอ่ะเราจะผิดสังเกตเอา ไปกันเลย อ่าไม่มีอะไร
ไม่ได้ ฮะ
Hey, this is alright.
จะมาหาสโมกเขาบอกว่าเขาจะมาคุยเว้ย
งั้นแกขึ้นรถมาเลยเดนซี่แกขึ้นมารถกับฉันเนี่ยเวน
ก่อนใกล้ๆอ่ะ
ได้เลยเฮลี่เฮลี่แล้วเจอที่ hood เลยก็ได้
เจอกันที่ hood my man
ฉันไปด้วย
แล้วใครเอาเก้าอี้อะไรมาใส่วะเนี่ย
หน้ารถนายมันมีหนังสือติดอยู่วะเนี่ย
ใช่
เลยเดนซี่เวน
ฉันไม่ไปได้ไหม
ไม่ได้ เอาอย่างนี้เอาอย่าง
ไปเดี๋ยวพวกเห็นคนแปลกๆ
ใช่มีคนแปลกๆมาเช็ดรถอยู่ข้างหน้า
แม่ขับเองพวกรอบหน้า
ถ้ามีเรื่องติดค้างถ้าสำหรับฉันแล้วก็นะฉันมีปัญหากับไอ้เจ้าหน้าที่ลิงตันนะเซ่ เอาบทคนดีคนเดิมของนายไงล่ะสโมกกี้
งั้นเหรอ
ใช่
งั้นเอาเรื่องว่าค่อยเคลียร์แล้วกัน
เอาละ
เรื่องของพวกเราก่อน
ใช่เอาเรื่องของพวกเราสำคัญก่อน
เขาจะฟังแล้วใช่ไหม
Sure
ใช่ ใช่
งั้นฟังให้ดี
Just talk man.
แป๊บหนึ่งฉันตอบ message ก่อน
What the fuck
ได้เลย
โอ้ยดูท่าตะเวนเล่นโทรศัพท์ไอเวนแล้วฉันเห็นแล้วฉันเครียดว่ะ
ก็ช่วยเก็บเท้ามันเหม็นแกไปหน่อยได้หรือเปล่าดูไว้ได้
ทำไมถ้าแกไม่ใส่รอง
God damn it,
ถ้าไม่ดีที่แกใส่ทิมเบอร์แลนด์นี่ฉันไม่ให้แกมาเอาขาโดนฉันนะเว้ยเห็นทิมเบอร์แลนด์ฉันเลยไม่ไม่อะไรนะเว้ย จะบอก
พอดี ฉันอยากจะถามนายว่าพวกนายทุกคน ว่าถ้าฉันจะประกาศว่าเป็น ถ้าฉันจะประกาศว่าบัลลาดเป็นศัตรูกับทางการพวกนายจะไหวไหม
ไหวสิ
อะไรนะ
ไหว
เป็นศัตรูกับใคร
เป็นศัตรูกับพวกทางการ
ใช่พวกทางการไง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งฉันขอเสริมเรื่องนี้มาก่อนนะนะ อ่าตะเวนวันนี้ที่แกเจอฉัน
นายจะทางการควรตบไอ้เมงก่อนไหมอ่ะ
โอ้ไม่งั้นเหรอ
โหเมง
โอ้เม่งเราตบเมื่อไหร่ก็ได้
โอ้ไม่เมื่อไหร่ก็ได้
บ้ามันอยู่แค่นี้เอง
ที่ฉันอยากจะบอก อันนี้ฉันอยากจะพูดเลยว่า กับไอ้พวกวากอสอ่ะฉันอยากจะให้ งดงดหน่อยก็ดี
ใช่
พอเข้าใจไหมแบบถ้าพูดตรงว่ามันน่าเบื่อเข้าใจไหม พวกอื่นพวกไหนก็ได้ที่ไม่ใช่พวกนี้
แล้วไอ้พวกนั้นมันจะกินทาโก้ปากเหม็นๆของมันมาเฮ้ย ไม่อยากจะ
มันจะไม่มีเรื่องกับมันได้ไงถ้ามันมาหาเรื่องที่หน้าบ้านเรา
ถ้ามันมา
จะให้ฉันแบบปล่อยผ่านมันไปเงี้ยเหรอไม่ได้ไหม
ถ้ามันมาหาเรื่องก็ก็เอา
ใช่
มันก็มาหาเรื่องตลอดนั่นแหละฉันเลยรำคาญเลยบอกว่าจัดการมันก่อนที่จะจัดการทางการดีไหม
เรื่องพวกเรื่องพวกไอ้หัวเมงอ่ะมันเมื่อไหร่ก็ได้ เรื่อยๆอยู่แล้วนะนายน่าจะเข้าใจ แต่ฉันก็ไม่รู้นะว่าสิ่งที่ฉันจะบอกพวกนายว่าการที่ฉันจะประกาศว่าเป็นศัตรูกับพวกทางการอย่างโดยตรง มันจะดูเห็นแก่ตัวหรือเปล่า
ไม่อะมันควรเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
ถ้าสำหรับฉันก็ไม่นะพวกฉันจะบอกอะไรให้นะว่าเมื่อวันสองวันก่อน ฉันโดนไอ้เจ้าหน้าที่ลิงตันกระทืบมานะ ใช่หมอนั่นมันไม่ได้พาฉันไปส่งที่คุกมันพาฉันออกไปนอกเมือง แล้วมันก็เอาฉันไปกระทืบเลี้ยงไข้อะ
ยังไงมันก็ไม่สนใจพวกเราอยู่แล้วอ่ะถ้าน่าจะประกาศมันก็ไม่ได้แปลกอะไร
ใช่และอย่างหนึ่งฉันไม่ชอบพวกคนขาวด้วย โดยเฉพาะพวกเจ้าหน้าที่ตำรวจนะ เราต้องไปคอยก้มหัวให้พวกมันตลอดเลย
ฉันฝังใจกับพวกมันมาตลอด พวกนายเห็นผ้าโพกหัวที่อยู่บนหัวฉันไหม
I see, man.
มันคือผ้าของทอมมี่
Oh, damn.
เขาเอาใส่มือฉันก่อนที่เขาจะสิ้นใจ ด้วยกระสุนของไอ้พวก เมื่อหลายปีมาแล้ว ฉันแต่ว่า สิ่งที่หมอนั่นก่อนตายนะ หมอนั่นยังนึกขำอยู่เลยว่า ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าตัวเองจะตายในชุดสีเขียว โดยที่กำผ้าสีม่วงไว้ในมือ
God damn. Respect.
ซึ่งตอนนั้นฉัน กับทีบิ๊ก ยังได้รับภารกิจจากลิตเติ้ลจีอยู่ แฝงตัวอยู่ในพวกแฟมิเลีย แต่ตอนที่มันเกิดสงครามขึ้น Grove Street War ในครั้งนั้นเมื่อปี สองพันสิบแปด จริงๆมันก็ไม่มีใครตายหรอกนะตอนนั้น แต่เมื่อมันมีพวก ทางการเข้ามาแทรกแซง บัลลาดแล้วก็แฟมิเลีย ช่วยกัน ในตอนนั้น เพื่อสู้กับพวกมัน ทั้งพื้นถนนนั้นเต็มไปด้วยชุดสีเขียวแล้วก็ชุดสีม่วงนอนเกลื่อนพื้น หนึ่งในนั้นก็คือทอมมี่ ความคิดของฉันตอนนั้นฉันคิดว่า ไม่เหลืออะไรแล้วในชีวิต ทุกคนที่อยู่ข้างฉันตายไปหมดแล้ว เพื่อนคนเดียวที่ฉันเหลืออยู่ในตอนนั้น ก็ยังมาตายไปอีก เหลือไว้แค่ผ้าที่อยู่บนหัวฉันเนี่ยในตอนเนี้ย ฉันเลยคิดว่า ฉันอยากจะแก้แค้นพวกมันมาตลอด แต่ก็ยัง ว่าฉันต้องหนีหัวซุกหัวซุน อยู่ที่เวกัสมั่ง แล้วก็ไปอยู่ที่ไมอามี่ก่อนจะกลับมาที่นี่
ว่าเพื่อนของนายได้ส่งต่อเจตจำนงมาให้นายต่อแล้วสโมกกี้ เราต้องสานต่อเจตจำนงนั่น เราจะไม่ปล่อยให้มันสูญเปล่า
แน่นอนว่าฉันจะ แน่นอนว่าฉันทำแน่ ก็เพิ่งรู้เหมือนกัน
และอย่างหนึ่งฉันก็เห็นด้วยกับนายเพราะว่าฉันมีบัญชีที่ต้องไปคิดกับไอ้ตาแก่นั่น มันมาเหยียดหยามฉันมาดูถูกฉันแล้วก็ ฉันจะไม่ทนต่อไปอีกแล้ว
ก็นั่นแหละนะ ฉันคิดหาวิธีมาโดยตลอดหลายปี ว่าฉันจะแก้แค้นจะทำลายพวกมันยังไง ที่รู้ว่าสู้ไม่ไหว แต่ฉันก็ไม่เคยคิดที่จะถอย ไม่เคยล้มเลิกความคิดนี้แม้แต่ครั้งเดียว ต่อให้ทอมมี่จะฟื้นขึ้นมาไม่ได้แล้วก็ตาม และฉันบอกเลยนะว่า สงครามครั้งนั้นมันจะเกิดขึ้นอีก ต้องเป็นสงครามที่ใหญ่ที่สุด แน่นอน
You goddamn right.
เพื่อบัลลาด
เพื่อบัลลาด
แล้วก็เพื่อทีบิ๊ก ฉันจะส่งพวกมันเข้าไปทักทายทีบิ๊กที่ยมโลกเอง ขอสาบานเลย
วันนั้นไอ้อัลเบิร์ต <laughs> โอเบิร์ตกระทืบฉันไว้สเละเลย ฉันไม่สามารถขับรถกลับมาที่เมืองได้นะ
นายว่าเรื่องของนายมาต่อสิบิล
ใช่ เอาละฉันจะเล่าสรุปตั้งแต่แรกเลยละกันก็วันนั้นฉันไปเผลอขับรถไปชนท้ายรถของหมอนั่น
เกิดอะไรขึ้น
หมอนั่นมันก็เลยโมโหแล้วก็มาเรียกฉันให้ลงรถมาปรากฏว่าวันนั้นฉันเดินมาด้วย ไอ้หมอนั่นเลยก็เลยจะปรับฉันว่าเมาแล้วขับว่าอะไรของแกวะ What the fuck man ใช่ เสร็จแล้วเรากำลังจะไปที่โรงพักกัน แต่ว่า ฉันดันไปกวนไว้หมอนั่นไงมันบอกว่าให้ขึ้นรถ ให้ขึ้นรถมาฉันก็เดินไปขึ้นรถฉัน หมอนั่นมันก็เลยดึงตัวฉันมาให้มาอยู่ที่หน้ารถมันฉันก็เลยขึ้นไปนั่งคนขับนะ ฉันก็ขับรถตำรวจออกไป แต่ให้ตายซิรถมันคันเร่งแรงเป็นบ้าเลย ฉันก็เลยขับชน รถที่จอดอยู่คันด้านหน้าแทนอ่ะ พวกนั้นมันเกือบยิงฉันแล้ว มันก็เลยลากฉันไปที่โรงพักแล้วก็พาฉันไปกระทืบต่อ พอเสร็จแล้วจากมันปล่อยตัวฉันออกมา ไม่ทันไรมันก็มารับฉันขึ้นรถไปแล้วก็พาไปนอกเมืองอ่ะ มันพาเพื่อนมาด้วยอีกสองคนอ่ะ ไอ้พวกนั้นมันลุมกระทืบฉันยับเลย ข้างบนไววูน่ะ ใช่ มันไม่พาฉันแบบว่ากลับมาส่งด้วย มันบอกว่า เรื่องแค่นี้คงไม่น่าคณามือแกหรอกมั้ง แค่โดนแค่นี้เองเป็นลูกผู้ชายก็ต้องเดินกลับไปเองอ่ะ มันก็ทิ้งฉันไว้ที่นั่นเลย แล้วไม่ได้เข้ามาบอกอะไรกับแกบ้างอะเดเวนไอ้แกนั่นอ่ะ
ก็ไม่ได้ว่าอะไรมันก็แค่บอกว่า นายมีท่าทีอะไรแปลกๆไหม แค่นั้น
ใช่ มันขู่ฉันไว้ บอกว่าแกอย่าไปบอกใครแล้วกันนะ ถ้าแกบอกใครแล้วก็ฉันจะมากระทืบแกต่อ จำไว้นะไอ้มืด ใช่
What the hell?
ใช่ไอ้แกนั่นมัน ไม่อยากจะคิดเลยว่าตำรวจแก่ๆจะเป็นกันแบบนั้นอ่ะ
อือฮึ ปกติหมอนั่นไม่เป็นไงไม่ใช่เหรอวะพวก
ไม่รู้หมอนั่นมัน ไม่ชอบขี้หน้าฉันตั้งแต่เจอฉันครั้งแรกแล้ว
ช่างมันเถอะบิล
ตั้งแต่ฉันเดินทางมาที่ลอสซันโตสใหม่ๆหมอนั่นมันก็แบบว่า
แค่
จับตาจ้องมองฉันเป็นพิเศษเลย มันหาว่าฉันค้ายามันก็เรียกฉันลงรถมา ทั้งที่มันยังไม่ได้พูดว่าฉันสักหน่อย
ค่อยไปแก้แค้นคืนนะบิล ยังไงเราก็ไม่ปล่อยพวกนั้นมาอยู่แล้ว
ใช
ใครมันทำพวกเรามันก็ต้องโดน
่